ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสู่ช่องเจสซี่เฮานี่อยู่เกม Bleach Immortal Soul กันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ไปสัญญามากับเม็ดนึงนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปไต่หอคอยนั่นเองนะทุกคน คือไม่รู้เป็นไรนะคะ มันเหมือนอัปเดตหรืออะไรมาก็ไม่รู้นะ เหมือน วันนี้ระบบการแปลมันแปลกๆนะคะ คือหน้าแรกมันไม่แปลให้นะคะ มันต้องเข้าไปหน้าแบบ คีย์ลัดฟังก์ชันอะไรก่อน มันถึงจะกดแปลนะเจ๊ก็งงเหมือนกันว่าทำไมวันนี้แบบมันถึงไม่แปลเนาะ ซึ่งถ้าใครแบบขึ้นไม่แปลนะคะ ให้กดตัวโลโก้ X7 ตรงนี้นะ เลือกไอ้ข้างล่างสุดเนาะ กดการแปลนะทุกคน แล้วก็กดแพทไทยนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็นะทุกคน บางทีแปลได้บ้าง แปลไม่ได้บ้าง ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน <laughs> วันนี้ก็เดี๋ยวมาไต่หอ ต่อยหอยเฉย <laughs> อะไรของเอง ไต่หอ ต่อยหอย ไม่ค่อยสบายนะทุกคน แบบพูดไม่ค่อยชัดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไต่หอกัน จริงๆแอบไต่ไปแล้วนิดนึงเนาะ เพราะว่า สถิติสูงสุดที่ทำไว้ใน ID เนี่ย คือมันเคยไต่ได้ประมาณถึงประมาณ 250 260 อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าจะมาไต่ตั้งแต่ 1 จนถึง 200 เนี่ย กลัวว่าคลิปจะยาวเกิน แล้วก็ถ้าถึง 250 เนี่ยถือว่าสำเร็จ mission 1 นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไต่ให้ถึง 300 แต่ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะ บางทีแบบถ้าเจเร่งคูณ 10 อะไรเงี้ย แอปมันกระตุกมันอาจจะปิดได้นะคะ เพราะว่าเปิดโปรแกรมอัดด้วยเนาะ มันก็ค่อนข้างใช้ทรัพยากรนิดนึง มันจะมีความแบบไม่ค่อยเสถียร ไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอะ มันจะมีความไม่ค่อยลื่นอะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไหวแค่ไหนเนาะ ก็อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะสำหรับการไต่หอเกม Bleach Immortal Soul หรือว่า Bleach เทพมรณะ ถ้าคนอยากเห็นแล้วนะคะ ก็แล้วคนละ1ไลค์นะ ก็ไปตู่กันเลย มาทุกคนเดี๋ยวเรามาไต่หอเนาะ ซึ่งทีมที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลย ทีมค่อนข้าง balance เหมือนกันเนาะ ก็คือ มีลูเคียนะคะ แล้วก็มีป้าเนาะ สองตัวนี้เอามา buff damage กับ buff ความโกรธเนาะ งินเอามา buff damage ตัวข้างหลังนะคะ จริงๆอิจิโกะนี่เปลี่ยนก็ได้นะ คือใส่แท้งมาเฉยๆนะคะ จริงๆใส่เป็นแบบพวกไอเซนอะไรเงี้ย หรือว่าเบียคุยะอะไรเงี้ย น่าจะปิดเกมได้เร็วกว่าเนาะ ส่วน damage จริงๆเนี่ย ที่ตี้เนี้ยคือมีอยู่2ตัวนะ ก็คือเป็นในส่วนของ ซุยฟงนะคะ อันนี้คือ damage หลักเลย แล้วก็เป็นซันเงสึหนุ่มเนาะ เดี๋ยวเราจะใช้เซตนี้ละกันเนาะ ไต่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่ไหวนะคะ แล้วก็จะเปิดในส่วนของ คูณ 10 ไว้ด้วยนะทุกคน มันก็จะค่อนข้างเร็วนะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะกระตุกไหม ก็เปิดคูณ 10 ไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราไต่แบบไวๆนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่ไหวเนาะ ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเจมาเปลี่ยนตัวอิจิโกะออกเนาะ แล้วก็ใส่เป็นในส่วนของแบบอาจจะเบียคุยะเนาะ หรือไม่ก็ไอเซนอะไรเงี้ย แต่คิดว่าทีมนี้น่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวลองดูนะ มาเร็วนิดนึงเนาะทุกคน ไวๆ เพราะว่าเดี๋ยว mission วันนี้เรายาวไกลมากนะ หลายชั้น งินปลาแตงโมไป โอเค ป้ามนะคะ โอ้ย นึกว่าจะจบตั้งแต่ลูเคียนะคะ ยากขึ้นมานิดหน่อย คือเมื่อกี้แอบไป test แบบ เอ้า กระตุก มาทุกคนเมื่อกี้ กระตุกเนาะ แล้วก็หลุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เจปรับเร่งเป็นเหลือแค่8 เหลือแค่9เนาะ เพราะว่า 10 น่าจะไม่ไหวจริง <laughs> คอมมันกระตุกเลยนะฮะ มันค้างนะ เกมมันค้าง คือคอมมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าเกมมันไม่โหลดนะฮะ เรียบร้อยฮะ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว จบที่ลูเคีย ตัว damage หลักไม่ต้องใช้นะจ๊ะ น่าจะได้เรื่อยๆนะทรงนี้ ชิวๆแล้วกันเนาะไม่ค่อยอยากให้คลิปเกิน10นาทีเดี๋ยวเราแบบ ลองเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเอ้ยมันจะได้ถึงประมาณด่านเท่าไหร่แต่ช่วงนี้ยังชิวๆง่ายๆสบายๆอยู่เอ้ยเอาแล้ว ลูเคียเริ่มปิดไม่ได้นะคะต้องถึงมือของซุยฟงนะฮะ มา auto กันไปจนกว่าจะไม่ไหวแล้วกันเนาะทุกคนวันนี้ ไป231แล้วนะฮะ เรายังขาดอีก20กว่าชั้นนะฮะ250เนาะแต่น่าจะถึงแหละ ลูเคียฉีดเอ้ยเรียบร้อยฮะ จะมีบางรอบลูเคียฉีดตายบางทีไม่ฉีดไม่ตายนะ ไป มา โยนไปก่อนเลย buff damage และตัวแท้งไล่ตบมาจังหวะนี้ลูเคียฉีดเรียบร้อยฮะ เฮ้ยหรือว่าจริงๆเจว่าเจขอเปลี่ยน แท้งออกดีกว่าเพราะว่าเผื่อมันจบเร็วกว่าเดิมนะใส่เบียคุยะฉีดไปเลยตั้งแต่แรกๆจบไป เบียคุยะปล่อยให้เบียคุยะฉีดไปเลยตั้งแต่ต้นเกมอาจจะไวขึ้นเนาะเพราะว่าเรายังหนทางอีกยาวไกลเฮ้ยหรือเราควรสลับเบียคุยะลงไปข้างหลัง นี่ไงสวย จบเร็วกว่าเดิมนะฮะใส่แท้งมาทำไมงง ไปกันต่อ ที่จริงเราถ้าเราเอาเบียคุยะ ไปใส่ด้านหลัง มันจะ โอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องบัฟต้องเบิบอะไรหรอก ไปเร็วๆเลยนะฮะจังหวะนี้ อันนี้เปิด คูณ9นะ ชืบนะฮะเบียคุยะฉีดชืบเรียบร้อยนะข้อดีของการเล่นใน X7 ก็คือมันมีเร่งความเร็วเนี่ยทุกคน แบบด่านศึกอะไรที่มันต้องใช้แบบ เวลาเยอะๆอย่างเช่นการฟาร์มการแบบตะลุยหอคอยกันอะไรอย่างเงี้ยคือ พอแบบเล่นมือเองบางทีมันใช้เวลาเนาะแล้วพอมันรีแบบรีหอคอยอะไรเงี้ยต้องมานั่งไต่ใหม่อะทุกคนคือไต่ทั้งคืนน่ะก็ไม่เสร็จแต่พอแบบ มีแบบเร่งความเร็วคูณ9คูณ10อะไรเงี้ยก็ดีขึ้นมาหน่อยนะทุกคนทำให้เราแบบประหยัดเวลามากขึ้นเนาะ น่าจะมีแบบบอทกดด้วยอะไรเงี้ย <laughs> ให้บอทกดเล่นอะไรเงี้ยสบายนะ หรือเราจะติดสบายเกินไปไหมเอ้ยมาทุกคน240แล้วอีก10ชั้นเท่านั้นจะ250นะฮะ ไปกันต่อ เปี้ยงนะคะตอนนี้คือเบียคุยะรับจบยังชิวๆสบายๆเฮ้ยเอาวะ เบียคุยะ ติดขัดเล็กน้อยนะฮะเริ่มที่จะ อาจจะเริ่ม ยากขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า ปกติเบียคุยะเราจะรับจบนะฮะ ชืบเอ้ยยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ ไปกันต่อ มาฮะ ด่านที่143ปาดเรียบร้อยฮะ จบอย่างรวดเร็วไว และเท่าไหร่43เมื่อกี้42หรอ243 243ยังไงฮะ ยังไงฮะ ชืบเรียบร้อยค่ะฉีดแบบ ฉ่ำ 4C นับถอยหลังถึง250น่าจะสบายนะทุกคนน่าจะไหวนะเจว่าน่าจะมี อาจจะได้300นะ แต่อาจจะต้องมีตัดคลิปหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวยาวเนาะ ไปกันต่อ ซุยฮงอันนี้พี่น้องซุยฟงปะ <laughs> โอ้สบาย มาทุกคนตอนนี้เราก็เล่นมาจนถึง281แล้วนะ ยังรู้สึกว่าค่อนข้างชิลนะฮะแต่เจอยากทำให้ มันไวกว่านี้นะฮะอีก20ชั้นเราจะติด speed กันไปโดยการเอางินออกนะฮะ <laughs> เพราะว่างินเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยใส่มากะจะเอาไว้ buff แถวหลังแต่ว่าซุยฟงกับเซงเงเสือไอซันเงเสือไม่ได้เล่นเลยทุกคนก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะไองินกับเบียร์คุยะเล่นคู่กันมันแรงอยู่แล้วแต่ว่า เราไม่ต้องการตัว buff ละเราต้องการตัว damage นะฮะเราจะใส่เป็นนี่ ไอเซนพัดนะฮะ มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะไวขึ้นแค่ไหน กดตุ๊บนะฮะมันจะจบตั้งแต่ไอเซนเลยหรือไม่อย่างไร ยังไงฮะอ๋อเบียร์เปิดก่อนปั๊บโอ้โหจริงๆเบียร์คุยะคนเดียวก็จบเกมได้นี่หว่า มาทุกคนคือเมื่อกี้อยู่ๆนะแอปมันก็เหมือนกับแบบ เข้าไม่ได้นะคะเหมือนมันเด้งออกแล้วมันก็หลุดยาวเลยนะ เจไม่แน่ใจว่าเป็นที่เจแบบ ปรับ เร่งความเร็วเยอะหรือเปล่า เราน่าจะ ไปกันได้ต่ออีกหน่อยนึง อ๋อแล้วก็เมื่อกี้คือจะบอกว่าช่วงที่มันแบบเด้งแล้วก็ตัดไปอ่ะคือเจเปลี่ยนตัวนะคะมาใส่ในส่วนของน้องแงวลองใส่เล่นดูนะก็ โอเคดีแต่ว่าน้องเขาเป็นตัวตีแบบไม่ได้ตีหมู่ไงเจก็ขอปรับเป็นเบคุยะเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ มา ให้ไอเซนพัดแล้วก็ ระเบิดบึ้มไปนะฮะมา กลัวมันกระตุกมากเลยทุกคน กลัวอัดไม่จบนะ ไม่รู้เป็นไรช่วงนี้เหมือนเขาอัปเดตอะไรใหม่ปะ หรือ เป็นที่ตัว emulator ของจีมันไม่ work ปะ มันจะมีบางเกมนะคะที่ชอบแบบเด้งออกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม ไม่รู้ว่าเป็นที่ emu หรือเป็นที่คอมเรามันเริ่มเก่าแล้ว เสียใจนะ โอ้ย เบียคุยะรับจบนะ ไม่ต้องถึงมือไอเซน คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องใส่เงินมาก็ได้นะ เพราะว่าเบียคุยะเปิดแล้วก็ รับจบเลยนะ ปิ้ว ทรงนี้นี่น่าจะอีกยาวนะฮะ บอกเลยว่าไปได้ยาวๆ แต่วันนี้เราเอาถึงแค่300ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะฮะ มีคนบอกให้คอมเมนต์แบบมาไต่หอให้ดูหน่อยนะ จริงๆเกมนี้มันน่าจะมีแบบถึงชั้น800เลยป่ะทุกคน คือเจ๊ก็ ไม่แน่ใจอ่ะ มันถึงไหม ไม่ชัวร์ ใครรู้ไหมว่ามันสูงสุดเท่าไหร่ สัก300ก็พอใจละ ไต่ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ เสียเวลานี่ไม่ใช่เสียเวลาแบบเล่นนะ เสียเวลาเด็กเอฟแอปเด้ง ไปเบียคุยะเป่า หรือเราใส่เบียคุยะตัวเดียวไม่ได้ดิ โดนฝั่งตรงข้ามจวกนะฮะ พลังค่อนข้างต่างกันด้วยแหละ คิดว่าน่าจะไปได้ไกลแหละ แต่ว่า ไว้ก่อน ไว้ก่อน เดี๋ยวเราแบบเอาถึง mission 300ก็พอ เดี๋ยวค่อยมาตั้ง mission ใหม่เนาะ เพราะว่า คือเจอะแบบตอนแรกคิดว่ามันจะได้ถึงประมาณแบบ300อะไรเงี้ย ก็เลยเล่นมาไว้ถึงแค่200กว่าๆเนาะ ไม่คิดว่ามันจะไปได้เรื่อยๆนะฮะ ถ้ารู้อย่างนี้น่าจะเตรียมมาไว้เยอะๆกว่านี้หน่อยเนาะ จะได้มีความตึงๆมือ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ชิวๆนะฮะ เบอร์มาเหมือนกด auto ให้เพื่อนๆดูเฉย นี่โชว์ความเทพของตัวละครเนี่ย มีคนถามว่า หาเพชรจากไหนเยอะๆนะฮะ คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะ เติมแพ็ค X7 เลยทุกคน มันเติมแค่แบบ ครั้งเดียวแบบ ถ้ามีงบหน่อยอะไรเงี้ย เติมสัก 1,000 บาทเนาะ ได้เพชรแบบโอ้โหเยอะมาก เยอะโคตรๆนะคะ น่าจะแบบหลักแสนเพชรอะไรเงี้ยแบบ 5-7 แสนอะไรเงี้ยจำไม่ได้ลองไปกดดูแพ็คได้นะทุกคน คือแบบสบายอะบอกเลย เล่นแบบโอ้โหอัพตัวฉ่ำ แต่ว่าใครที่ไม่มีงบเติมอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องกดดันนะทุกคน เพราะว่า มันค่อนข้างสายฟรีค่อนข้างเล่นง่ายอยู่แล้วอะ เพราะว่าเหมือน เกมมันไวด้วยนะทุกคน มันก็เลยมีโอกาสฟาร์ม มีโอกาสอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่รีบร้อนแบบอยากได้แบบตัว7ดาวแดงอะไรเงี้ย ก็เล่นๆไปเรื่อยๆ มันก็ได้เองนะ ชิวๆ ฟาร์มของหาอุปกรณ์ใส่อะไรเงี้ย ปั้นตรงปั้นตัวไม่ต้องอัพดาวมากก็ได้ แต่ถ้าใครแบบโอ้สายแบบ จริงจังจอมแก่นอะไรเงี้ย อยากจะโอ้โหดาวแดง ชุด สีรุ้งตะการตาอะไรเงี้ย ก็ เติมนะ เหตุผลเคล็ดลับ เคล็ดลับเคล็ดไม่รับละกัน เคล็ดไม่รับเพชรเยอะทำยังไงนะ ชื่อเป่าไปโหแป๊บเดียว ก็ไม่แป๊บ 300เนี่ยมันก็จะขึ้นไปอีกโอ้ไม่รู้เท่าไหร่ ไป 300 mission complete โตนะฮะสำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อยนะ250 ผ่านฉลุย 300 ผ่านฉลุยนะฮะจริงๆคิดว่าน่าจะไปได้ถึง 500 เลยหรือเปล่า แต่ว่า ไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวไว้ไปทำหลังไมค์ละกันเนาะ มีใครคอมเมนต์บอกไหมว่าคิดว่า ID นี้ไปได้ไกลถึงชั้นไหน ลองคอมเมนต์บอกคุยกันได้นะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ mission วันนี้การไต่หอนะคะ ก็ไต่ไปทั้งหมด จาก 200 นิดๆมาจนถึง 300 นะคะก็ค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่คลิปเริ่มยาวแล้ว เดี๋ยวตัดให้มันเป็นเร็วๆ speed speed เนาะก็ใส่เพลงให้ทุกคนกัน อ่ะประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะ Bleach นะคะ Immortal Soul Bleach เทพมรณะ ชีวิตนิรันดร์นะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดข้างล่างนะ แล้วก็ใน description แล้วก็ใน เม้นปักหมุดละกันเนาะก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ใครที่อยากเล่นนะคะ เล่นผ่าน X7 นั่นเองมีระบบแปลภาษา ถึงแม้ว่าบางทีหลังจากอัปเดตมันก็จะมีความเออบ้างอะไรบ้าง แต่ก็โอเคอยู่นะคะแปลพอรู้เรื่องเนาะก็ดีกว่าไปงมภาษาจีนนะคะแบบ quest เคิร์ดอะไรอ่านไม่ออกอะไรเงี้ยก็ยังดีอยู่ที่มันแปลแบบให้พอแบบทำ quest ได้นะ ประมาณนี้ละกันทุกคนหวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้ค่ะช่วงนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราเจอกันใหม่เมื่อมือ เจอไอ